จะเล่านิทานหลวงตาสิงห์ให้ฟัง นี่ปัจจุบันนี้นะไม่ใช่ นานเท่าไหร่อะไรล่ะชื่อชื่อท่านชื่ออาจารย์สิงห์ ท่านเป็นนิสัยเด็ดเดี่ยว นิสัยท่านเด็ดเดี่ยวองค์นี้ก็ดีสิงห์สองสิงห์นี่คล้ายคลึงกัน มีสิงห์ชื่อสิงห์สองสิงห์นะเด็ดเหมือนกันกิริยาอาการคล้ายคลึงกันมาก ท่านองค์นี้ท่านภาวนาก็เก่ง ท่านภาวนาเก่งไง เราจะได้ทราบเดี๋ยวนี้อ่ะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างท่านเคร่งครัดทุกอย่างเลย แต่ เวลาเข้าไปหาหมอแล้ว หมอเข้ามาตรวจ โรคอะไรโรคกระเพาะอาหาร ต้องได้ผ่า เขาก็ผ่าแล้ว ในกรุงเทพเรานี่แหละมาผ่าที่กรุงเทพเนี่ย พอผ่าเสร็จ แล้วเขาห้ามไม่ให้ไม่ให้ฉันอะไรละกำหนด ให้เรียบร้อยห้ามไม่ให้ฉัน อาหารอะไรๆทั้งนั้นไม่ให้แตะเพราะ อะไรได้ได้ได้มาเย็บนะ มันจะขาดแล้วพุงจะแตกท่านบอกงั้นท่านก็ฟังเวลาเขาบอกท่านก็ฟังแต่ท่านก็ไม่โต้ตอบอะไรละทีนี้พอหมอเขากลับไปก็เรียกน้องชายมาน้องชายมาด้วยเฮ้ยนี่มึงไปหาก๋วยเตี๋ยวมากูกูฉันหน่อยนะ <laughs> อ้าวก็หมอเขาบอกว่าไม่ให้ฉันอะไรเลยแล้วทำไมจึงต้องไปหาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาก็หมอเขาไม่ได้หิวนี่นะกูหิวนี่ <laughs> ไปเอามาเดี๋ยวนี้ว่างั้นนะเออเป็นความจริงนะนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนี่นะอาจารย์สิงห์ชื่อท่านชื่อสิงห์ ท่านมาผ่าตัดที่กรุงเทพเนี่ย นี่ก็หมอเขาหมอไม่ได้หิวแล้วกูหิวมึงไปหาก๋วยเตี๋ยวมากูฉันเดี๋ยวนี้ไป น้องชายก็ไม่ทราบจะว่าไงก็พี่ชายสั่งก็ต้องไปเอามาเอามาฉันพอฉันเสร็จแล้วไม่นานแล้ว พุงนี่แตกปุ๊เลย โอ้ไอ้นี่ไอ้มึงไอ้กูเห็นแต่ท้องแตกแล้วแล้ว <laughs> กูกูได้ยินเสียงดังตุ๊บภายในนี่ว่างั้นแล้วก็ปวดด้วยว่างั้นมึงไปบอกไปบอกหมอมาดูที่มันเป็นยังไงกูกูกูเป็นยังไงวะเขาก็ไปบอกหมอมาพอหมอมาถึงเขามาตรวจโอ้ตายเขาว่างั้นแล้วช่วยไม่ได้แล้วนี่ว่าพุงท่านแตกแล้วนี่นะ ลำไส้ไส้พุงพุงภายในนะแตกแล้วว่างั้นช่วยไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยช่วยไม่ได้แล้วเอาถ้าช่วยไม่ได้อาตมาจะช่วยตัวเอง <laughs> บอกว่าเมื่อช่วยอาตมาไม่ได้อาตมาจะช่วยตัวเองท่านก็หมอก็ไปแล้วพอหมอไปแล้วมึงกูจะกูจะลามึงไปเดี๋ยวนี้ละกูไม่นานละว่ากูจะไปแล้วว่าก็กูกุศลธรรมมาเองนะกูจะมาติกาเรียบร้อยซะก่อนเสร็จแล้วกูจึงกูถึงจะไปแล้วก็พอเสร็จแล้วก็กุศลธรรมมากุศลธรรมมาจนจบนะทั้งเพราะจิตของท่านเก่งนี่จิตดีอันนี้ท่านดื้อขันต่างหากดื้อเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ความอดความหิวเหล่านี้มันเป็นเรื่องของธาตุขันธ์ไม่ใช่เรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องธรรมเรื่องวินัยท่านเคร่งครัดมากแต่นี่เรื่องการอยู่การกินท่านอยากกินกินท่านไม่อยากกินท่านก็ไม่กินหมอหมอไม่หิวท่านหิวท่านก็กิน ทีนี้พอเสร็จแล้วก็กุศลธรรมาตัวเองล่ะกุศลธรรมาจบกุศลแล้วก็เหตุปัจจโยพอเหตุปัจจโยจบลงแล้วก็อนิจจาวสังขาราครบแล้วนะนี่นะกูไปแล้วนะพอว่างั้นก็งับงับไปเลยนั่น เก่งไหมจิตเก่งจิตองค์นี้เก่งอยู่ ตั้งแต่ ทำไมท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็รู้สึกว่าท่านภาวนาเก่งอยู่แล้ว นี่แหละนี่แหละอำนาจของจิตฟังสิกุศลตัวเองช่วยตัวเองได้พวกเราช่วยไม่ได้ใครตายกับนิมนต์พระเป็นบ้าไปหมดเลยเมื่อองค์วัดนั้นเท่านั้นองค์วัดนี้เท่านี้องค์มากุศลธรรมากุศลธรรมายายคนนี้ตายแล้วไปไหนนายุ่งมันไม่ได้เรื่องในราวอะไรท่านอาจารย์สิงห์องค์นี้ท่านไม่ได้ว่าใครละท่านกุศลของท่านเองพอเสร็จแล้วท่านไปเลย กูไปแล้วนะเท่านั้นแหละงับงับไปเลยนั่นคือจิตของท่านไม่ได้เป็นอะไรนี่เป็นแต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ทนไม่ไหวมันก็ไปของมันแต่หลวงตาบัวนี่ไม่ทราบแบบไหนนั่นนี่หมอกำลังควบคุมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวจะหิวก๋วยเตี๋ยวขึ้นอยู่ก็ไม่ได้แล้วนี่ แต่แต่ไม่มีน้องชายมาด้วยตัวนั้นเองแหละเรา เราไม่มีน้องชายมาด้วย นี่เราพูดถึงเรื่องการรักษาตัวมาคราวนี้มารักษาตัว พวกเราช่วยตัวเองอะไรได้ไม่เห็นได้เรื่องในราวอะไร พอเจ็บไข้จามฟิกหนึ่งเฮ้ยหมออยู่ไหน จามไม่ได้นะคนมีจมูกจะไม่ให้จามได้ยังไงมันก็ต้องจามสิพอจามฟิกเฮ้ยหมออยู่ไหนหมออยู่ไหนมาไปตามหมอมาเดี๋ยวนี้ ถ้าหมอมาไม่ทันกูจะไปว่าอีกอ่ะมันแบบนั้นนะ ใช่ก็ได้ช่วยตัวเองมั่งสิ นี่แหละจิตเราพูดถึงเรื่องจิตจิตที่เป็นหลักสำคัญถ้าได้รู้เจ้าของชัดเจนแล้ว ไม่มีวันอย่างที่อาจารย์องค์นี้แหละ องค์นี้ท่าน จะจะไม่กลับละแต่แต่ยังไม่พ้นหากไม่กลับ องค์นี้ ท่านเหล่านี้ สำเร็จพระอนาคาแล้วก็ไปเกิดใน ห้าชั้นนี่แหละตามตามลำดับของภูมิธรรมภูมิจิตนะภูมิจิตยังอ่อนก็เกิดในชั้นอวิหาก่อนจากนั้นก็สูงขึ้นไปก็อัตปาสุทัสสาสุทัสสีพอจากสุทัสสี อกนิฏฐาก้าวจากอกนิฏฐาก็ถึงนิพพานปึงเลยหมดไม่กลับท่านพุทธเหล่านี้ไม่กลับท่านองค์นี้ก็สำคัญอยู่ เข้าในข่ายอันเดียวกันเดียว ท่านพูดลงภาวนาน่าฟังมาก